โอ้เขาเจ็บฟัน ชอบ อัน ก็มาได้นะคะ ที่งานถนนคน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นะคะกับว่าเป็นพิณณี่ วันนี้พินมากับโปรเจกต์ถนนคนเดินของดีบางคูรัดต่อกันไงโปรเจกต์เดิมโปรเจกต์เดียว โปรเจกต์ครั้งล่าสุดเป็นของบางแม่นางไงที่บางใหญ่ อันนี้เป็นบางคูรัดบางบัวทอง มาวันนี้วันแรกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดมีเก้าถึงสิบแปดตุลานะจ๊ะอยู่บางคูรัดบางบัวทองเข้ามาทาง วัดลาดปลาดุก เนาะ ซอยวัดลาดปลาดุก เอามาถึงตอนนี้ห้าโมงหน่อยๆ แม่ค้าพ่อค้าเพิ่งเริ่มตั้งแล้ววันนี้วันแรก นั่นไง ปลาหมึกบดและปลาหวาน โดยทำ ตามลักษณะกายภาพของงานเขานะเขาจะต้องจัดเข้าไปตามเทศบาลที่เป็นถนนยาวเงี้ย ตอนนี้กำลังจัดยาวอ้วน เขายังไม่ขายป่ะอยากกิน น้ำอะโวคาโดเนี่ย แล้วจริงๆเดิมนะ เขาจะเจตนาเป็นถนนคนเดินของดีเมืองใหม่บางบัวทองแล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้อ่ะปิงก็เพิ่งรู้เนี่ยจะไปมาเมื่อกี้ก็โดน อืม นี่ไงเข้ามา เอาเป็นว่าถือว่ามาเป็นกระบอกเสียงนะคะ ว่ามีงานถนนคนเดินของดีบางคูรัดบางบัวทองที่นี่ แห่งนี้ในซอยวัดลาดปลาดุกอีกงานหนึ่งเนาะ นะครับ เนี่ย แล้วลักษณะพองานที่เป็นเครือข่ายของ organize ทางนี้นะ เขาก็จะเหมือนกันคือเขาจะได้พ่อค้าแม่ค้า เออเขาจะมีพ่อค้าแม่ค้าที่เป็น grouping เดิม ที่ตามกันไป เนี่ยก็เลยเราจะคุ้นหน้าคุ้นตาพ่อค้าแม่ค้าหน่อย นี่ไงพวกโอบุเซ่จะได้ปะล่ะ เพิ่งเอามาชิมที่บางแม่นาง ไม่เดินซ้ายยังไง อืม แต่ร้านเนี่ยก็คือคุ้นเคยหมดอ่ะเออ เนี่ยเดินเขาไปเดินยาวๆกันอย่างเงี้ยนะคะเออ เนี่ย เดี๋ยวมันมาเดิน survey ก่อนว่ามีอะไรแปลกใหม่ให้เราตื่นเต้นตกใจหรือเปล่า <laughs> นี่บอกไงคะได้ได้ของฝากไปฝากแม่ยัง เนี่ยหนมเบื้องบาทมือ แล้วก็มีขายแกงอุ้ยนี่ไงโครงไก่ที่เนี่ยเปื่อยพี่น้อง
เจ้าที่คุ้นเคย
ใช่ชวนพี่หน่องนั่งกินโครงไก่เปล่า
เจ้าที่คุ้นเคย
พี่หน่องนั่งกินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ไหม พี่หน่องนั่งกินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ไหมคะ
เจ้าคุ้นเคยทั้งนั้นเลย
ใช่ก็เมื่อกี้เอ่ยไปแล้วว่าเพราะด้วยความเป็น organize เดิม ร้านเดียวกันเลย แสดงว่าเขาก็เหมือนเจาะ เออเดี๋ยวเขาเดินกลับทางนี้ค่ะเออ พี่หน่องเมื่อกี้ นั่งกิน ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ไหม ได้หมด หรือกินหอยทอด เดี๋ยวก่อนนะเป็นกำลังมาหาจุดเชื่อมโยงว่า นี่ส้มตำเมืองกาญยังไม่เคยลองเลยนะ เออ เนี่ยเดินมาถึงสุดแค่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยวพาไปเดินไปดู ขนมโบราณย้อนวัยสิบบาท ขนมโบราณย้อนวัยสิบบาทจ้ะ ของเล่นหนึ่งร้อย นี่ไงสิบบาทเพื่อนกัน สิบบาทเพื่อนกัน น้องเอาอะไร น้องเอาทัพพีไหมล่ะอยากได้สักอันน่ะ เอาทัพพีไหม เอาทัพพีไหมอยากได้สักอัน คือเวลาบินทำ บางทีไม่อยากจะจุดประสงค์เดิมของการทำช่องนะ ด้วยความที่บินแต่ก่อนมีอาชีพเสริมรองจากงานประจำมันก็ออกแผงอย่างเงี้ยค่ะตาม fair ตามอะไรบินก็อยากรู้ว่าบางทีแบบแล้วบรรยากาศเป็นยังไงคนเดินเยอะไหมร้านค้ามีอะไรแล้วบ้าง นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการณวันเนี้ยที่บินเลิก ไม่ได้ทำอาชีพเสริมแล้วออกแผงเงี้ยแล้วบินก็เลยกลับมาทำ ช่องที่พาไปเดินงาน fair เงี้ยเป็นหลักเผื่อพ่อค้าแม่ค้าไหนอะสนใจอยากมาเดินงานเขาจะได้มาเช็คของไง ว่ามีงานไหมแต่ทีนี้บังเอิญทำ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 มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะ มันก็รู้สึกว่าเฮ้ย บางทีบางอย่างมันซ้ำเกินอะ <laughs> บางทีอาจจะด้วยความแบบ organize ผู้จัดกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเนาะ เขาก็จะมาเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยลมเพราะมันเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่ข้างหลัง ทั้งหมดแค่นี้หมดแค่นี้แล้วนะไม่มีถ้าก็มี อ๋อแค่นี้ว่าไม่มีไปไปไหนละคะ ไม่มีไวกิ้ง ไม่มีชิงช้าสวรรค์ เรียกว่ามินิมอลเปล่า อืม ครั้งหนึ่งเฮ้ย โอ้อันนี้ตกปลา เดินมันก็เป็นทางยาวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีเต็นท์ถ้าช่วงเดินเดินอยู่แล้วมีฝนมาคุณไม่ต้องกลัว แล้วก็มีเล็งเป้า ประลองความแม่น ต้องรอผู้คนมาก่อน ผู้คนยังไม่มา แบบเขาก็เดินกันเล่นๆนี่ไง เออ ก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ากลุ่ม organize หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าของสถานที่เองอย่างเทศบาลบางคูรัดนะคะ ก็ขอให้แบบ ด้วยความร่วมมือกันนะก็ให้พัฒนาให้อีกจุดจุดหนึ่งที่มี น่ารักเนาะอ้วนกระเป๋าอะ กระเป๋าน่ารักเนาะลาย เออน่ารักปะล่ะเออ
ค่อยค่อยเดินลงไปลงมานะ
ใช่ก็อย่างที่พี่ห้อยอยู่ทุกวันนี้
ใช่
ละไม่มีอะไรแล้วจะเอาอะไรกลับบ้านคะ
ไก่ย่าง
เออ นี่ไปเดินวนกลับก็คือสุดแล้วนะสุดงานก็คือสุดงานจบงานแล้วนะจ๊ะเออ
แล้วก็มีอะไรเนี่ย
ส้มตำเมืองกาญ
โครงไก่ ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ก็มี
เรานี่
ทำกลับบ้านไหมล่ะ
เออ ส้มตำไปนั่งกินด้วยแต่โครงไก่น่าเกลียดปะไม่เอาหรอก
ไม่น่าเกลียด
เอาปะล่ะ ยังไงเอาไปกินด้วย โอเคสแกนไหน เท่าไหร่คะ
หกสิบบาทค่ะ
นี่เรามาต่อเราแวะซื้อส้มตำเมืองกาญไปนี่ยำปลาทูน่ากินเนาะเออ ดูดิไข่ปลาส้มปลาส้มไร้กลาง น้ำโอวัลตินน่ากินว่ะ เออ นี่เป็นทะเลดอง นี่มา หลังจากที่ไปลุยก๋วยเตี๋ยวโครงไก่มา เราก็มาลุยกันวันนี้ดูคนดูคนเยอะแล้วคนเยอะแล้ว น่ากินแล้วว่าซื้อมะละหมูอ่ะป่ะ ประมาณหมูทอง
เพราะว่าเขาเขาเจ็บฟัน
ลุยก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ออกมาผลปรากฏว่าคนเยอะขึ้นหรือจริงๆเขาเราอาจจะรอที่ความมืดพอความมืดของฟ้าเห็นไหมความมืดของฟ้าคนเยอะทันทีเลยเนี่ยเออ ร้อนว่ะ อือฮึ คือถ้าโดยพูดแบบไม่ได้อวยใคร ไม่ได้ support ใครจนเกินไปก็คือเรารู้กันค่ะผู้จัดเดียวกันกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเดียวกันอาหารเลยก็เหมือนกันแต่บินเน้นย้ำมาตลอดแล้วว่าต่อให้อะไรเหมือนกันแต่ผู้คนที่เดินอ่ะ ไม่ได้ซ้ำกันไงเพราะเขาจัดคนละชุมชนเป็นผู้คนของแต่ละชุมชนนั่นแหละแต่ส่วนตัวบินก็คือเหมือนทำหน้าที่ของเป็นกระบอกเสียงที่มาแจ้งความคืบหน้าแจ้งงานแจ้งอะไรให้คนที่สนใจหรือเกี่ยวข้องอ่ะได้รับรู้ ประมาณนั้น เป็นว่าถ้ายังไงใครยังสนใจงาน fair แล้วอยากไปเดินทอดหุ้ย เดินเปลี่ยนบรรยากาศก็มาได้นะคะที่งานถนนคนเดินของดีบางคูรัดอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะมีถึงวันที่สิบแปดนู่น เนี่ยบินเดินไปถึงข้างหน้าก็คือจบแล้วนะวันนี้เอามาฝากแค่นี้ ไม่ต้องพูดกันเยอะของกินอะไรอร่อยคุณอยากผ่อนคลายคุณอยากมาเล่นละเล่นอะไรมาเล็งปงเล็งเป้ามาหาอาหารแซ่บๆกินคุณเชิญนะคะ มีงานถึงวันที่สิบแปดตุลาคมนี้นะ เฮ้ย
เนี่ยตลก ไม่ตลกว่าน้ำพริก
เออ ไป อันนี้
เจอกันบ่อย
เดินออกมาถึงตรงข้างหน้าแล้วทุกทีมันมี lively แล้วนะเพราะมันมีผู้คนแล้วอ่ะ เอาว่าวันนี้พี่พามาฝากตามเท่านี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะเราจะเกาะติดกับงาน organize ที่จัดถนนของดีในบางบัวทองกับบางใหญ่ไปเรื่อยๆถ้ามีโอกาสนะวันนี้เป็นจบแค่นี้ก่อนนะคะไปก่อนละค่ะบ๊ายบายครับ